สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยที่วันนี้ก็คงเป็นโอกาสดีที่ได้มา เจอท่าน แล้วก็เป็นงานอีก part หนึ่งครับ ก็ มาจากกรมสุขภาพจิตนะครับ ผมก็ชื่อเล่นชื่อลุกนะฮะ ก็คงเป็นจุดหนึ่งที่เราจะมาคุยกันเรื่องของความปลอดภัยนะครับ แต่อาจจะเป็นอีกมิติหนึ่งนะครับ คือเป็นเรื่องของสุขภาพจิต นะครับก็คง เรียนทุกท่านทราบว่าก็คงมีเรื่องของสุขภาพกายนี่เราก็ฟังมาเยอะนะความปลอดภัยเรื่องอะไรนี่แต่เป็นอีกมิติหนึ่งซึ่ง ผมว่ามันจะสำคัญขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ในทศวรรษหน้าหรือตอนนี้มันก็สำคัญอยู่นะเพียงแต่ว่าบางอย่างมันอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ วันนี้ก็เลยจะลองมาคุยกับทุกท่านนะครับว่าเอ๊ะ อันนี้เป็นแนวคิดนะฮะว่าเราพยายามพัฒนาตรงนี้ขึ้นมา เรามีการดูแลสุขภาพจิตวัยทำงานมานานมากแล้วนะครับ ก็10-20 ปีที่กรมสุขภาพจิตตั้งมาก็ดูแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการให้ความรู้ HR หรืออะไรเข้าไปทำที่นี้มาถึงยุคนี้เนี่ยเราจะมีการ พัฒนาขึ้นมานี่คงจะพูดว่าเราก็คงแบบประเมินนะครับให้ชัดเจนว่า อะไรคือความเครียดนะครับอะไรคือภาวะที่ต้องสูญเสีย และเราจะแก้ไขมันยังไงนะครับก็คง ชวนกันคิดแล้วก็อาจจะมีคำถามได้แลกเปลี่ยนกันนะครับ ก็มาดู definition ก่อนนะครับอันนี้ผมรวมจากหลาย ๆ ที่มานะครับอาจจะตรงไม่ตรงไม่เป็นไรครับแต่ว่า ก็คือความปลอดภัยด้านสุขภาพจิตในวัยทำงานก็คือการดูแลป้องกัน นะครับตั้งแต่ป้องกันแล้วก็ดูแลด้วยนะฮะก็ป้องกันสุขภาพจิตนะครับจากความเครียดเรื่องงานแล้วก็ปัจจัยอื่น ๆ ด้วยครับ แต่บางทีท่านเครียดเนี่ยท่านอาจไม่ได้เครียดเรื่องงานนะ จริงๆผมตรวจคนไข้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเครียดเรื่องอย่างอื่นอะเรื่องงานนี่ไม่ค่อยเยอะแต่ก็มีส่วนหนึ่ง นะครับท่านลองนึกภาพครับเวลาคนเราเครียดเนี่ยไม่ใช่เรื่องเดียวเครียดนะฮะคนเรามันจะมีจุดที่ทนได้แต่มันจะเป็นความเครียดทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อยผสมกันไปมาถึงจุดหนึ่งนะครับ มันก็จะระเบิดออกมานะครับความเครียดเรื่องงานจะเป็นจุดเล็กๆแค่นั้นเองนะครับแต่มันรวมกับเรื่องอื่นมันทำให้ระเบิดได้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราเอาไอ้หินก้อนนี้หรือความเครียดเรื่องงานออกไปได้เนี่ยมันก็ทำให้คนเราอยู่ได้อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับรวมถึงสภาวะแวดล้อมนะครับต่างๆในที่ทำงานด้วย นะครับมีงานวิจัยบางอันนะครับบอกว่าถ้าแค่ท่านทาสีที่ทำงานให้สวยเนี่ย ท่านก็ลดความเครียดได้แล้วนะครับเหมือนกับพวกเราตอนนี้นะครับพยายามจะสร้างสิ่งแวดล้อมที่ทำงานนะครับ อย่างที่เนี่ยนะฮะที่ทรูดิจิทัลพาร์คเนี่ยเข้ามาก็น่าทำงานนะเย็นมันดู modern ดูทันสมัยดูมี space นะครับดูมีสีเขียวบ้างอะไรเงี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำงานที่ มันก็เป็นส่วนที่เล็กหน่อยก็ผสมกันไปนะครับเพื่อให้ทำให้เจ้าหน้าที่หรือ พนักงานของเราเนี่ยมีภาวะทำงานได้อย่างประสิทธิภาพและมั่นคงในทุกองค์กรนะครับภาพเฉลี่ยก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ อันนี้เรามาคือกรมสุขภาพจิตมีสายด่วน 1323 นะครับ อันนี้ขายของก่อนนะครับ ถ้าเครียดก็โทรได้นะครับ 24 ชั่วโมงเรามีนักจิต standby นะครับ เพียงแต่ว่า ปีที่แล้วเนี่ยเรามีคนโทรเข้ามา 800,000 รายครับ แต่ว่าคนเรารับเต็มที่เลยนะครับ 40 คู่สายรับได้แค่แสนรายนะครับ แต่เราพยายามใช้ AI ใช้อะไรคัดกรองอยู่นะฮะ แต่ว่ามันก็ยังเป็น gap อยู่นะครับ คือจะให้คุยกับคน 800,000 คนมันยากหน่อยครับ แต่ก็พยายามทำนะฮะ เดี๋ยวเราจะมี แนะนำว่าเราก็มีตอนนี้เรามี AI นะครับ ชื่อน้องดีมายนะทำร่วมกับจุฬาก็พอใช้ได้นะครับ มันเก่งขึ้นเรื่อยๆนะฮะ วันแรกกับวันนี้มันเก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วก็แต่ยังไงเราก็อยากคุยกับคนมากกว่า ครับ 1323 เนี่ยสำรวจดูเนี่ยปรากฏว่าเราก็มี ความ มีความกังวลของแรงงานเนี่ยนะครับ 6 ใน 8 ก็คือ 6 ประมาณ 5,900 กับ 6,000 รายใน 8,000 รายที่โทรมานะครับ เราเก็บสถิติว่ามันเครียดจากเรื่องงาน มาโทรมาปรึกษาเรื่องงานเนี่ยครับนะ ในวัยทำงานนะครับ แล้วก็มีอันนี้น่าสนใจมากมีความเครียดสูงนะครับ 15% นะครับก็1ใน 6นะครับ แล้วก็มีซึมเศร้าก็ เกือบ1ใน 5นะครับ 17% และที่สำคัญคือมีความรู้สึกว่าเสี่ยงฆ่าตัวตายคือไม่อยากอยู่แล้วอยากตายเนี่ยประมาณ 10% นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลขคร่าวๆที่เราสำรวจ แต่ว่าอันนี้อาจจะ vary กันไป แต่สำคัญคืออะไรสำคัญคือ ปกติการฆ่าตัวตายของคนไทยเนี่ยจะอยู่ประมาณ7ต่อแสนประชากรแค่นั้นเองนะฮะนะก็ประมาณ 0.1% แต่ว่าถ้าเกิดเราเครียดจากการทำงานมันจะพุ่งขึ้นสูงมาก นะครับ อันนี้ก็บอกว่าอันนี้เป็น factor ที่สำคัญนะครับ แล้วก็ ผู้ป่วยโรคกังวลและซึมเศร้านะครับ ในวัยทำงานเนี่ยจะเจอพวกนี้เยอะมากนะครับ ก็จะ สูงกว่าผู้ป่วยนะครับ อย่างอื่นครับ ก็เราก็มีการสำรวจอีกอันหนึ่งก็บอกว่า 60% ของวัยแรงงานเครียดจากการทำงานนะครับเดี๋ยวจะมีแบบประเมินให้ท่านดูมันจะเรียกว่า mental check in เดี๋ยวท่านลองเตรียมมือถือได้เลยนะครับเดี๋ยวลองสแกนดูแล้วท่านลองทำดู นะครับ มันจะมีแบบประเมินคร่าวๆ แล้วก็จะพอคัดกรองได้นะครับ ทำได้ประมาณเดือนละหนก็ได้นะครับ ก็อันนี้อาจจะคุยไปเดี๋ยวจะบอกว่าจริงๆเนี่ยเราตรวจสุขภาพกายกันทุกปีนะฮะ แล้วผมเชื่อว่าทุกคนก็เจาะนะครับ เบาหวาน ใช่ไหมวัดความดันตรวจไขมันนะครับ ตรวจมันลงมะเร็งท่านตรวจหมดเลยครับ แต่ท่านตรวจสุขภาพจิตท่านมั่งไหมอ่ะ ในที่ทำงานท่านมีมั่งไหม อันนี้ก็เป็นแบบคัดกรองเป็นแบบสกรีนที่ซึ่งลองดูครับ มันอาจจะเป็นประโยชน์นะข้างหลัง เราก็พบว่าที่เราไปทำเนี่ย 60% ของสถานประกอบการต่างๆเนี่ยมีความเครียดนะครับ แล้วก็ 15% มีความเสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้า ซึ่งเยอะนะครับ คนไทยมีซึมเศร้าประมาณ 3-5% ประชากรจากระบาดวิทยานะครับ บางระบาดวิทยาถึง 10 แต่ว่าถ้าท่านมีภาวะเรื่องงานด้วยจะถึง 15% นะครับ มีอันนึงในการทำงานเรียก burnout นะครับ ก็คือ มันเป็นภาวะที่เครียดจากการทำงานเนี่ย ท่านทำงานไม่ไหวทำงานมากหมดไฟอะไรเงี้ยนะฮะ 25% 1 ใน 4 นะฮะ แสดงว่าการทำงานสักอย่างของเรามีปัญหาแน่ๆนะครับ มันถึงทำให้เกิดคนพวกนี้กลุ่มนี้ขึ้น ซึ่งแต่ก่อนไม่เยอะขนาดนี้นะครับ เราไปดูครับ ถ้าเก็บสถิติทั่วโลกเราจะเห็นนะครับว่า วัยทำงานเนี่ย ประมาณเนี่ย25 ถึง 44เนี่ยจะมี DALY คือวันสูญเสียนะครับคือเสียงานนะครับ เป็นเหตุผลว่าทำไมจริงๆการสมมุติถ้าท่านเป็นผู้ประกอบการ นะครับหรือเป็น HR ก็ได้การลงทุนกับสุขภาพกายท่านก็ได้คนไม่ป่วยไม่อะไรไม่ต้องหยุดงานใช่ไหมฮะ แต่การลงทุนสุขภาพจิต อันนี้ก็เป็นเรื่องจำเป็นครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยพวกที่เสียมากเนี่ยก็คือซึมเศร้าเลยครับในช่วงวัยทำงานครับ25 ถึง 44เนี่ยคือทำงานเลย นะครับท่านเสียจากซึมเศร้ากังวลนะครับเยอะมาก นะครับนี่เป็นตัวเลขทั่วโลกที่ทั่วโลกก็ยอมรับว่า มันเสียนะครับแล้วคุณจะทำไงให้มันดีขึ้นนะครับ ก็บอกว่าหลักๆของโรคทางสุขภาพจิตหรือภาวะทางสุขภาพจิตที่มีปัญหาก็มีอยู่5อัน นะครับอันแรกก็คือสเตรสนะครับ ก็คือเป็นความเครียดจากการทำงานซึ่งมันก็มีได้เรื่อยๆนะครับ เรื่องของ anxiety ก็คือความกังวลนะกังวลเรื่องโน้นเรื่องนี้อะไรเงี้ยนะฮะก็อาจจะเป็นเพื่อนกับสเตรสด้วยแล้วก็ เรื่องซึมเศร้า นะครับ ซึมเศร้ามันเยอะมากนะครับในวัยทำงานในเด็กรุ่นนี้นะฮะ ตอนนี้สมเด็จเจ้าพระยาเนี่ยเปิด รับคนไข้ใหม่วันละ20คนครึ่งหนึ่งฮะเป็นซึมเศร้า นะครับแต่ก่อนนี้เป็นโรคจิตเภทนะครับอาละวาดโวยวายมาเดี๋ยวนี้เป็นซึมเศร้าเยอะมากนะครับในสังคม ก็ substance abuse นะครับทุกอย่างนะฮะ ตั้งแต่เหล้าบุหรี่อะไรมาเลยมันเพิ่มขึ้นนะครับ เรามีคนไข้ที่ใช้ยาเสพติดจริงๆคนไข้ยาเสพติดทุกเคสเนี่ย เกือบร้อยละร้อยอ่ะมีเขาเรียก comorbid คือเป็นโรคร่วมเขาไม่ซึมเศร้าก็กังวลนี่แหละเขาเลยต้องใช้ยาเสพติด นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราตัดตรงนี้ได้อ่ะ สารเสพติดจะลดลงนะครับอันนี้แก้ที่รากเหง้าของมันเลยนะครับ และสุดท้ายในทางนั้นก็คือ burnout ก็คือหมดไฟฮะทำงานไม่ไหวแล้วนะครับ นะโอ้เจ้านายงานมากงานน้อยอันนี้แล้วแต่ทีแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งเราหมดไฟมันก็จะเป็นปัญหานะครับ สุขภาพจิตในวัยทำงานนะครับประเด็นที่เราจะต้องอาจจะต้องฝากท่านไปดูว่าที่ทำงานท่านเป็นไหมนะครับหรือว่าจะไปคุยต่อหรือว่าจะสร้างระบบอะไรสักอย่างนะครับ คือหนึ่งคือท่านเครียดจากการทำงานเนี่ยนะครับ ท่านเครียด ก็คืออาจจะพูดในนามธรรมได้ครับความเครียดคืออะไร นะครับเครียดกังวลอะไรเงี้ยครับพูดได้ครับแต่ว่าการที่เราจะต้องมานั่งคุยจริงๆเนี่ยนะครับ กดดันนะเกินเวลานะครับขัดแย้งนะเพื่อร่วมงานพวกนี้มันเป็นปัจจัยเบื้องต้นที่เราเก็บมานะครับ ถ้าเครียดท่านคิดดูท่านอยู่ในที่ทำงานที่โอ้เครียดกดดันทำงานไม่เสร็จสักทีต้อง โอทีตลอดบางทีโอทีไม่ได้อะไรเงี้ยนะ เจ้านายโทรตลอดเมื่อวานรู้สึกเมื่อวานออสเตรเลียออกกฎหมายห้ามเจ้านาย โทรหานอกเวลาราชการนะครับเพิ่งออกมาเมื่อวานนะครับกฎหมายนี้ออกแล้วนะครับออสเตรเลียแต่ประเทศไทยไม่มีทางผ่านสภานะครับผมรับรองได้นะฮะ เพราะว่าพวกเราก็ทราบนะครับนะ แต่ออสเตรเลียออกกฎหมายเมื่อวานนะครับผมเพิ่งอ่านมา ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะ แล้วก็ เนี่ยฮะเกิดเครียดได้นะเครียดแล้วก็มีการสร้างสมดุลชีวิตเนี่ย work life balance เนี่ย ในยุคนี้ มันจะเป็นผมว่ายุคGen X นะครับ Baby Boom น่าจะน้อยลงไปแล้วนะครับ X Y Z เดี๋ยว Alpha Delta Gamma มันก็คงเข้ามาเนี่ย work life balance ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ หรือว่าท่านจะทำเป็นอะไร ที่ทำงานแล้วมีความสุขด้วยอะไรก็แล้วแต่ท่านจะเรียกว่าอะไรก็ตามแต่คือความสมดุลของชีวิตนะครับชีวิตไม่ได้มีด้านเดียว ท่านก็ต้อง work ให้ได้อะไรก็ได้อันเนี้ย ซึ่งการทำงานถ้าเครียดมากไปมันก็จะขายตรงนี้ไป นะครับเดี๋ยววันนี้ฉันต้องไปงานโอ้โรงเรียนลูกต้องไปแล้วกดเจ้านายเรียกงานอันนี้เครียดแล้วนะลองยกตัวอย่าง สภาพแวดล้อมนะครับสภาพแวดล้อมไปทำงานนะครับมันจะมีที่ไม่ปลอดภัยอันนี้สำคัญมากซึ่งผมว่าไม่ปลอดภัยเนี่ยมันจะมี2แนว ฝากให้ท่านว่าผมเชื่อว่าทุกที่เนี่ยมีเรื่องความไม่ปลอดภัยด้านสุขภาพกาย นะครับ อะไรนะจะลื่นจะล้มไฟไม่พออากาศไม่ ventilate เนี่ยผมว่าทุกที่มีแล้ว แต่ท่านอาจจะมีมิติคือไม่ปลอดภัยด้านสุขภาพจิต ผมไม่รู้มีหรือเปล่านะ ที่ตรงที่ทำงานท่านอาจจะมีแล้วนะแต่บางที่อาจจะยังไม่มี ผมไม่รู้มีป่ะมันมีบางที่เหมือนกันที่ดูแลแล้วเนี่ยคำว่าปลอดภัยสุขภาพจิตมันกว้างแต่แล้วแต่ definition อย่างเช่นผมยกตัวอย่าง การที่ มันห้องทำงานมัน crowding มากๆเนี่ยสุขภาพจิตก็เสียนะครับ หรือ มันมีอะไรที่มันทำให้การทำงานเนี่ยมันมีข้อขัดแย้ง conflict กันตลอดนะครับ อย่างเช่นท่านผมไม่รู้นะบางคนก็บอกว่าถ้าหัวหน้านั่งห้องเดียวกับฉันเนี่ยฉันจะรู้สึกเครียดมากเลย อันนี้เป็นสถานที่ของคุณมันเป็นไม่ปลอดภัยทางสุขภาพจิตหรือเปล่านะฮะอันนี้แล้วแต่นะแต่บางคนก็ชอบนะหัวหน้านั่งใกล้ๆนะก็แล้วแต่ท่าน แต่ก็มีอย่างอื่นอีกอะไม่ปลอดภัยที่ทำงานมันรวมถึงว่าเรื่องหลายๆปัจจัยนะเรื่อง sexual harassment นะครับการ อะไรนะดูถูกศักดิ์ศรีอะไรการไม่เคารพเพศสภาพอะไรพวกนี้อันนี้คือความไม่ปลอดภัยด้านสุขภาพจิตทั้งนั้นเลยในที่ทำงานซึ่งเป็นประเด็นที่ผมว่าถ้าท่านปรับปรุงหรือเราเข้ามาคุยกันได้เนี่ยจะทำให้ความปลอดภัยที่ทำงานดีขึ้นสุขภาพจิตท่านก็จะดีขึ้นนะครับ เรื่องของการสนับสนุนนะครับเพื่อร่วมงานหัวหน้างานพวกนี้นะเราทำงานเราไม่มีทีมไม่มีอะไรก็คงแย่นะครับอันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่ความปลอดทำให้เกิดสุขภาพจิตในที่ทำงานมันเสียไปท่านก็ต้องอาจจะดูตรงนี้ การดูแลสุขภาพจิตนะครับมีออกกำลังกายไหมเนาะลูกน้องเรานอนพอไหมทำกิจกรรมอะไรไหมคืออันนี้แล้วแต่คือท่านดูเสร็จท่านก็ต้องมาจัดกิจกรรมด้วยนะครับ คำถามต่อไป วัยทำงานเราควรจะทำอะไรบ้าง นะครับในการดูแลสุขภาพจิตนะครับในที่ทำงานท่านถ้ารู้แล้วมีปัญหาละความเสี่ยงยังไงแล้วก็จะดูแล จัดการความเครียดนะครับมาแล้วแต่มุมมองแล้วก็มีหลายวิธีมากนะครับในการจัดการความเครียดให้ เรารู้ว่าเราจะจัดการยังไงนะครับทางการแพทย์เรียก mental health literacy นะครับอันนี้มันจะเหมือนกับการละครั้งหนึ่งนะครับท่านท่องได้ครับกินร้อนช้อนกลางล้างมืออันนี้ก็จะไม่เป็นท้องเสียใช่ไหมฮะใส่แมสปิดปากอยู่ห่างกี่เมตรโควิดเราท่องได้นะจำได้นะ อันนี้ก็เหมือนกันครับเนี่ยมันต้องมีความรู้อย่างเงี้ยนะสุขภาพจิตนะเครียดต้องทำยังไงนะครับก็ว่ากันนะครับ สมดุลระหว่างงานไอดี work life balance ที่พูดไปแล้วแล้วแต่ นะครับ work life balance แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เราจะบอกเราจะเป็นบรรทัดฐานไม่ได้เพราะแต่ละคนมีดีไซน์ที่ต่างกันพวกนี้มันต้องเป็นตัดชุดเฉพาะคนนะครับ เรื่องของออกกำลังให้เพียงพอนะครับพักผ่อนสื่อสารสนับสนุนจากเพื่อนพัฒนาตัวเองแล้วก็ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญอันนี้ก็เป็นหลายๆส่วนที่มันจะร่วมกัน นะครับท่านก็ต้องวางระบบของท่านแต่ละที่มีต่างกันครับเรา เครื่องมือต่างๆก็ อันนี้คงจะพูดให้ฟังเร็วๆมันอาจจะเลยเชิงวิชาการแต่ว่าจะบอกว่าจริงๆเรามีเครื่องมือเยอะมาก นะครับเรื่องของแบบประเมินความคิดในองค์กรอันนี้ก็เป็น questionnaire เลยนะครับก็ท่านก็บอกได้แล้ว นะครับ GHQ DAS แล้วก็ท่านก็ HR ก็เอาไปทำต่อได้นะครับ เรื่องความสมดุลชีวิตในการทำงานนะครับนะก็ว่าไป นะครับความพึงพอใจในที่ทำงานผมไม่แน่ใจว่าที่ไหนทำหรือยังนะอาจจะมีแล้วก็ได้นะครับอยากจะรู้ว่าบริษัทเราโอเคไหมอ่ะ นะครับท่านสำรวจยังไงนะครับอันนี้ก็จะตอบคำถามได้นะครับ ครับเรียก work environment assessment สถานที่ทำงานท่านเป็นยังไงอยากให้เป็นยังไงและจริงๆรายหลักวิชาการมันควรจะมีอะไรก็เสริมเข้าไป นะครับแบบสำรวจในองค์กรอันนี้ก็แนะนำว่าคงจะมีนะฮะ วัดความเครียดออกกำลังกายก็คือเอาสิ่งที่เราพูดไปเมื่อกี้ลองใส่ไปดู นะครับอันนี้ก็ แล้วก็สภาพแวดล้อมท่านเป็นยังไงมั่งนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นแบบคำถามเอาให้ดูความสมดุลก็คือที่คุยเมื่อกี้ครับ เอามาใส่แล้วเป็นสกอร์ออกมานะครับพึงพอใจทำไงไม่ข้อเสนอแนะ นะครับอันนี้ก็เป็นแบบทดสอบอันหนึ่ง เรามีแอปครับแอปหลายๆอย่างที่มันในโลกยุคนี้นะการที่ผมบอกว่าถ้าเกิดเดินไปหานักจิตเดินไปหาหมอมันคงไม่ง่าย นะครับแล้วก็ไม่อยากด้วยนะครับมันมีสติ๊กง่ามันมีหลายๆอย่างอยู่นะครับ ท่านจะทำยังไงมันมีแอปหลายๆอย่างก็เรื่องของการติดตามอารมณ์การบำบัดตัวเองนะครับเดี๋ยวตอนหลังจะเอาให้ดูอีกทีนะฮะ การความเครียดฝึกฝนจิตใจนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบ นะครับถ้าท่านชอบวิปัสสนากรรมฐานท่านก็ไปเลยครับนะมีวันลาพักผ่อนไหมมีวันลาบวชชีบวชพระไหมก็ว่าไปก็ว่ากันอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับมีวันลาที่ ทำอะไรที่อยากจะทำนะครับก็แล้วแต่ท่านจะมีนวัตกรรมแปลกๆออกมานะครับ แล้วก็มีการบังคับลาด้วยนะครับ นะท่านอาจจะมีคนที่ไม่เคยลานะครับมันก็มีแต่ไม่รู้เดี๋ยวนี้จะมีป่ะนะสมัยก่อนจะมีมากนะครับคนภูมิใจมากเลยเอ้ยปีนี้ฉันไม่ลาเลย ผมก็คิดว่าชีวิตมันอยู่ได้ไงวะนะคนเรามันก็ต้องมีวันมั่งนะนะก็ไม่เป็นไร นะครับนี่ครับก็ แอปต่างๆสนับสนุนสังคมแล้วก็เรื่องของออนไลน์นะครับอันนี้ก็จะเข้าไปสู่โลกที่ก็คงเชื่อมโยงนะครับในงานนี้ก็คงต้องอนาคตเราจะทำอะไรนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างแอปนะครับมีเยอะกว่านี้นะฮะมีเยอะกว่านี้เยอะมากแต่ว่า อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เราใช้กันบ่อยๆนะครับก็ อันนี้จะเป็นที่ QR code อันนี้ฮะอยากจะดูในสไลด์นี้เอาไปใช้ได้นะครับไม่เป็นไรก็เป็น Mental Check In อันนี้เป็นของกระทรวงสาธารณสุขกรมสุขภาพจิตเลยท่านสแกนเข้าไปครับเขาก็จะมีท่านก็ลงนิรนามอะไรไปก็ได้ครับนะครับแล้วก็พอทำเสร็จปุ๊บมันก็จะมี4 part ใหญ่ๆท่านทำซึมเศร้ากังวล burnout suicide อะไรเงี้ยเป็นแบบคัดกรองง่ายๆนะครับท่านลองทำดู นะครับถ้าท่านมีความเครียดอะไรเนี่ยแอปมันจะประเมินให้แล้วมันก็จะมีคำแนะนำให้ท่าน นะครับว่าท่านควรทำ1 2 3 4อะไรนะครับสุดท้ายถ้าท่านบอกท่านอยากได้รับการปรึกษาท่านสามารถให้เบอร์และทิ้งเบอร์ไว้ได้ นะครับเราจะมีทีมงานสุขภาพจิตโทรกลับนะครับแต่ต้องบอกว่ามันก็ใช้เวลานะฮะ3 วัน 5 วันนะเพราะว่าอย่างที่บอกสายมันเยอะมากนะครับตอนโควิดเรามีคนทำประมาณเป็น20 ล้านคนอ่ะ10-20 ล้านคนนะครับก็แต่ตอนนี้มันก็ลดลงนะฮะแต่ว่าเอาไปใช้ได้นะครับแล้วก็ อีกอันนึงเป็น Mental Check Up นะครับท่านดูจาก App Store หรือ Google Play ได้นะครับอันนี้ของกรมของสมเด็จเจ้าพระยานะครับจะเป็นการประเมินให้รู้ตัวเองแล้วก็มีคำแนะนำง่ายๆในทุกโรคนะครับรวมถึงโรคจิตเวชเด็กด้วยนะครับลูกสมาธิสั้นไหมอะไรเงี้ยอันนี้ทำแทนคนอื่นได้นะครับนะเพื่อนเราทำให้เพื่อนฝูงอะไรนะหรือเราทำเองก็ได้ครับนะก็ร่วมกันไปอันนี้ส่ง ก็เป็นสมเด็จเจ้าพระยากับตอนนั้นได้งบมาทำ และดีมายครับอันนี้เป็น AI นะครับท่านก็ลองโหลดแอปดูนะครับแต่ถ้าท่านมีหมอพร้อมนะครับ ท่านมีแอปหมอพร้อมที่เราใช้ฉีดวัคซีนเนี่ยท่านก็เข้าไปเลยครับประเมินสุขภาพใจมันจะมีไอ้นี้อยู่ เป็น AI ให้เลือกครับแล้วท่านสามารถคุยกับตัวนี้มี AI ให้เลือก4ตัวนะครับท่านจะเอาบุคลิกยังไง นะครับท่านเลือกได้ลองดูครับลองไปเล่นดูเป็น AI ครับ ของอูก้านี่เป็นแอปเอกชนนะครับคุยกับนักจิตโอเคราคามันก็อีก rate หนึ่ง นะครับแต่ไอ้3ตัวเนี้ย Check Up ไม่ได้ Check In แล้วก็ดีมายเนี่ยเป็นของหลวงนะครับฟรีหมดนะครับ ก็เป็นอันที่โลกยุคนี้มันก็ต้องเข้ามาอย่างเงี้ยครับมันก็มาใกล้ขึ้นอันนี้ก็เป็นแอปอื่นๆนะครับ แอปสตินี้ก็ดีครับอันนี้ก็ฟรีนะครับแต่ว่ามันจะมี ของลูกอะไรนะ เขาเรียกอะไร tie-in ก็ท่านก็ไม่ต้องเข้าไปก็ได้ครับท่านใช้ฟีเจอร์ทั่วไปก็ได้อันนี้ก็ สำหรับปลอดภัยนะครับฟังคนอะไรเงี้ยนะครับแอปก็ว่ากันไปแล้วก็ออจิตนะครับก็เป็นแอปที่คุยกัน นะครับมันก็มีหลายๆอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับจริงมีเยอะกว่านี้เยอะมากนะครับเพราะโรงพยาบาลจิตเวชแค่ในกรุงเทพเนี่ยนะฮะ เฉพาะปี 2567 มีโรงพยาบาลจิตเวชเพิ่มอีก7โรงนะครับ เยอะมากนะครับท่านจะมีกลุ่มลูกค้าหลากหลายมากเลยเพราะแผนกจิตเวชเยอะมากนะครับก็เปลี่ยนไป โปรแกรมอันนึงที่ถ้าท่านสนใจนะครับ อันนี้เป็นช่วงขายของละ แต่ว่ามันก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ว่า practical เราคุยกันเยอะแยะเลย ถามว่าชีวิตจริงเราจะทำไง อันนี้ครับ เรามีโปรแกรมสร้างสุขในสถานประกอบการนะท่านลองดู แต่ว่าอันนี้มันดีไซน์มาอาจจะ ท่านลองไปดูคู่มือฟรีนะฮะ แล้วก็ท่านขึ้นในนี้ฮะ แล้วมันให้โหลดได้เลยนะครับ มีโมดูลหนึ่งทำอะไรบ้าง กิจกรรมอะไรบ้าง อันนี้อาจจะฝากว่าถ้าท่านเป็น HR หรืออะไรลองไปดูครับ กิจกรรมที่ 1 2 3 4 ทำอะไรนะครับ แล้วก็ถ้ามีปัญหาท่านปรึกษาไปได้ที่กรมสุขภาพจิตศูนย์สุขภาพจิตทุกแห่งนะครับ เรายินดีนะครับไปดูแลแล้วก็จัดให้นะครับ เนี่ยเปลี่ยนความคิดเข้มแข็งทางใจนะฮะ ปึ๊บครับปึ๊บ สร้างวัฒนธรรมมีส่วนร่วมนะครับพวกนี้เวลาจะทำก็คือเราคุยกับองค์กรก่อนว่าคุณจะให้หมกทิศทางยังไงแล้วเราก็เสริมไป นะครับ การทำสุขภาพจิตไม่ใช่เป็นการไปเปลี่ยนองค์กรท่านนะครับ งานสุขภาพจิตที่ดีก็คือส่งเสริมให้ท่าน สามารถอยู่ได้ในองค์กรให้มันสามารถมีความสุขอยู่ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองเปิดวิดีโอดูสักนิดหนึ่งฮะอาจจะเปิดแบบเร็วๆนะครับ โทษนะครับ เปิดได้ไหมลองเปิดลิงก์ดูหน่อย
โปรแกรมสร้างสุขวัยทำงานในชุมชน ประเทศไทยของเรา ประชากรวัยทำงานมีเยอะที่สุดกว่าวัยอื่น
อันนี้ข้ามไปกลางๆเลยก็ได้ครับ
วันนี้
กลางๆเลยก็ได้ครับ
เราจะพามาทำ
ลากไปกลางๆเลยก็ได้
โปรแกรมสร้างสุขวัยทำงานในชุมชน ยอมรับและปรับตัวปรับใจกับสิ่งที่ไม่เป็นตามคาดหวัง เพราะเชื่อมั่นว่าตนเองจะสามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้
อันนี้เป็นวิธีการง่ายๆนะท่านลองไปดู นะครับ มันก็เอาไปใช้ทำงานได้เครื่องมือ
เครื่องมือที่ 2 ค้นหาจุดดีของคนอื่น การมองเห็นข้อดีของผู้อื่นจะช่วยส่งเสริมให้เกิดสัมพันธภาพที่ดีต่อผู้อื่นเป็นการฝึกมองโลกในแง่ดีทำให้จิตใจไม่มัวหมอง
บางอย่างเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ อยู่ดีๆเราจะไปคุยกันเนี่ยเฮ้ย ไงบวกคนอื่นเนี่ย มันก็ต้องมีกระบวนการเนาะ
ส่งผลต่ออารมณ์ผ่องแผ้วเปิดใจยอมรับผู้อื่นได้ง่าย
ไม่งั้นเราจะยังไงคือแต่ว่า บางทีเนี่ยนั่งคุยคุณบอกข้อดีของเขาซิเขาบอกข้อดีของคุณซิอะไรเงี้ยในองค์กรมันจะมีส่วนดีๆร่วมกัน
เครื่องมือที่ 3เพิ่ม 3 อขจัดสุราสารเสพติด บุหรี่
นะครับอันนี้เป็นการที่ทำให้รู้จักตัวเองรู้จักเพื่อนมากขึ้นด้วยนะ
อ 1 อาหาร ทานอาหารที่มีประโยชน์ครบ 5 หมู่ตามหลักโภชนาการ
มีโปรแกรมพวกนี้ก็ลองไปดูนะฮะนี่เป็นตัวอย่างแล้วก็จะได้มาทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตกันได้
อ 2ออกกำลังกาย
นะครับ
สม่ำเสมอสัปดาห์ละ 3-5 วันอย่างน้อยครั้งละ 30 นาที
ไอ้พวกเบสิกพื้นฐานเนี่ยกินอิ่มนอนหลับออกกำลังเนี่ยมีอยู่แล้วครับนะยังไงคนเรามันต้องกินนอนมาก่อนนะครับ
อ 3 อารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสคิดบวกมองโลกในแง่ดีเสมอ
อ่ะ จบเลยครับไม่เป็นไรครับพอแล้วครับเดี๋ยวท่านไปดูเพิ่มเติมได้นะครับผมฝังไว้แล้วก็สไลด์สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับ
ขจัดสุรา
ครับก็อันนี้ถึงตัวอย่างแล้ว practical ที่เราใช้กันหนึ่งนะครับ ก็คือเราจะของเสด็จพระยานะครับก็มีเบอร์ติดต่อนะกลุ่มงานสุขภาพจิตเรามีหน่วยเคลื่อนที่นะครับออกไปตรวจสุขภาพจิตนะครับให้องค์กร เราไปทำอะไรมั่งนะครับตรวจเสร็จเราก็สร้าง HR เป็นเครือข่ายด้วยนะครับจะได้ทำงานส่งต่อกันได้คัดกรองความรู้เบื้องต้นเนี่ยเราก็ไปนะครับ อาจจะมีเครื่องมือหลายๆอย่างนะครับอย่างนี้เขาเรียก biofeedback นะครับพอหนีบนี่ปุ๊บท่านจะรู้ว่าท่านเครียดมากเครียดน้อยนะครับ คนนี้นายแบบของเราก็คือท่านอดีตนายกเศรษฐาทวีสินนะครับ ท่านตอนนั้นไปตรวจท่านยืนยันว่าท่านไม่เครียดนะครับแต่พอวัดออกมาแล้วเครียดสูงมาก นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดนายกอุ๊งอิ๊ง มาเนี่ยผมว่าจะขอไปตรวจท่านดูท่านจะเครียดหรือเปล่านะ ก็อันนี้ก็บอกได้กินเป็น feedback แล้วก็มีวิธีการทำอย่างอื่นด้วยนะครับอันนี้ประเมินจากตัวท่านเอง นะครับแล้ว mental check in ที่ผมบอกเป็นเครื่องมือง่ายๆครับถ้าท่าน จะทำอะไรสักอย่างเนี่ยสุขภาพกายสำคัญความปลอดภัยสำคัญความปลอดภัยด้านจิตใจมันมีเรื่องนโยบายเรื่องอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับใน practical เราจะดูแลคนของเราไงให้มีประสิทธิภาพ นะครับท่านตรวจสุขภาพกายทุกปีสุขภาพจิตครับฝากไว้ด้วยถ้าไม่รู้ทำอะไรคัดกรองก่อนก็ยังดีครับแล้วก็ส่งต่อผู้เชี่ยวชาญ ครับก็ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ